เกี่ยวแล้วครับ ยี่สิบ ไร่ได้ สามสิบสอง ตัน เบอร์ ยี่สิบ บางปะมาสุพรรณบุรีครับ จากดินที่เสียๆนะครับ หมักเทนเดอร์ใส่แร่ภูเขาไฟใบหยกพ่นกิ่งทองครับ ดูรวงครับพี่น้องดูรวงนะครับ ตอนนี้รถเกี่ยวกำลังเกี่ยวอยู่ครับพี่น้องครับนะครับ นี่ครับให้ดูรวงเลยดูรวงเลยครับพี่น้องครับ ชัดเจนแล้วครับ ตอนนี้ครับเกินไร่เกินนาล้นนาเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับอ่านี่เจ้าของนานี่รถเกี่ยวกำลังเกี่ยวครับ อ่านี่ครับพี่น้องครับรถเกี่ยวกำลังเกี่ยว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆนะครับพื้นที่รอบๆกันครับผม
อือสวยมากๆครับ โอ้โหดูรวงสิครับ พี่น้องครับรวงนี่รวงรวงเบอร์ยี่สิบครับ เบอร์ยี่สิบครับจัดมินเบอร์ยี่สิบนะหมอแดงนะครับ โอ้โหพี่น้องครับ ใบธงยังเขียวอยู่เลยนะฮะ เป็นไงนะสมบูรณ์ดีไหม รวงใหญ่ไหม นะคนเกี่ยวข้าวรวงใหญ่ดีไหม รวงใหญ่โอ้โหดูพี่น้องครับนี่ วันนี้กำลังเกี่ยวอยู่นะครับรถกำลังเกี่ยวอยู่ครับเดี๋ยวจะทราบว่าแปลงนี้ครับได้ผลผลิตอย่างไรโอ้โหดูสิครับ อุ้ย นั่นแน่ ใช้แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกครับแล้วก็ฉีดด้วยกิ่งทองนะครับ ชุดคู่ขวัญของพียูเน็ตเวิร์กเรา โอเคครับดูสิครับรวง <laughs> พี่น้องครับรวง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 โอ้โหมีแต่เม็ดทองเหลืองอย่างทองเลยครับสวยดูนี่ สุดยอดจริงๆครับนี่นี่ฮะนี่ฮะดูดูดู ไม่เคยเห็นข้าวอะไรสวยอย่างนี้ครับ ยอมรับครับจัดมินเบอร์ยี่สิบยอมรับพีพันพียูเน็ตเวิร์กด้วยครับสุดยอดจริงครับกิ่งทองใบหยก แจดินลุงดิน สุดยอดครับลุงข้าวงามมากๆผลผลิตเกินไร่เกินนาล้นไร่ล้นนากันเลยครับ